สวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับนะในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมา รอบที่สี่ครับทุนแปดสิบหกบาทครับผมเริ่มต้น bet สองกันเลยนะครับนะ โอเคทุนหลักสิบหลักร้อยครับแตกพันหยุดก็เพียงพอนะครับมาดูซิว่าผมจะสามารถปั้นไปจบที่เท่าไหร่ได้นะครับนะ คอนเซปต์ช่วงนี้ไม่เอาอะไรเยอะแยะมากมายครับทุนหลักสิบหลักร้อยแตกพันพอครับผม ส่วนใครมีเกมใหม่ๆนะครับเทคนิคดีฝากกันเข้ามา หน่อยนะครับชื่อเกมนะครับแล้วก็เทคนิคอยากให้ผมทดสอบทดลองเล่นนะครับก็หลังไมค์มาได้ครับมาที่เพจนะครับเพจสังโฆก็ได้เพจนโมก็ได้นะครับนะ หรือว่าจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับนะ มา ดูดิบึมบัมซัมเบ้ไหมครับ ไหลมาครับผม สวยงามครับเลื่อนซ้ายต่อครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์อู้หูน้ำเงินตรงนี้โคตรแจ่มครับวายติด K หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปอีกดอกครับคอมโบเข้าต่อเนื่องครับไหลอีกดีสิบสวยงามครับโอ้โหมาจนได้ครับ ถ้าทรงอย่างนี้ผมบอกเลยครับมาแน่นอนครับแตกดีๆช่วงแรกๆแบบนี้นะครับผมขออนุญาตขึ้น bet เลยครับ step การไล่นะครับสอง สี่ หก แปด สิบนะครับไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะเข้าจะมานะครับล่าสุดนี้มี เอฟ ซี มา ขอกันเข้ามานะครับนะแบบอยากดูทุนใหญ่นะทุนหนาทุนใหญ่นะครับโอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมสวยงามครับ เลื่อนซ้าย ยังนิ่งอยู่ ดูดีจะจบแตกพันได้หรือไม่ครับ ตรงนี้ก็เล่นด้วยความระมัดระวังดีที่สุดนะครับต้นเดือนนะค่อนข้างจะกดยากเล่นยากนิดหนึ่งนะครับนะ ก็เดี๋ยวจัดให้ดูทุนใหญ่ครับ ก็ฝากกันด้วยครับผมทำด้วยกันสามช่องนะมีสังโฆ Channel x2 ช่องนี้นะครับแล้วอีกช่องหนึ่งสังโฆ Channel x1 นะเดี๋ยวมีคอนเทนต์เกมใหม่ไปลงนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ช่องหลักเหมือนกันครับนโม เก้าสิบเก้า วี ทู นะที่เพิ่งแจกทุนไปนะครับก็ฝากเพื่อนไปติดตามให้ครบทั้งสามช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำคัญเลยเข้าร่วมกลุ่มนะครับ <coughs> ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนะ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดโปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะครับมาดีมาไม่ดีเปิดสังโฆดูก่อนได้ครับสายทุนน้อยนะ เออจัดไปครับสุดท้ายที่แบบอยากลองอยากตามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์วิดีโอด้านล่างเลยครับมา สวยงามครับไหลต่อมาครับช่องแรกมา อือหือ หกบุญมาครับผม โอ้โหเขียวน่าจะเข้าครับ เขียวน่าจะมาว่ะ <coughs> bet สี่นะถ้าแตกร้อยขึ้นอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าโอเคเลยแหละมีโอกาสได้จบนะครับลองสังเกตดีๆนะรอบไหนที่มันมาคือ bet สี่ bet สองมันมาแน่นอนเนี่ย อู้หูเขียวเหนียวซับดอกนี้หกร้อยสิบสี่บาทผมบอกแล้วครับ bet สี่ถ้ามาจริงนี่สามารถทำให้เราแตกพันได้นะทำเป็นเล่นไปครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยครับเจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทครับ โอเคยัด bet ขึ้นเลยครับ จริงๆก็ไม่แนะนำให้ทำตามหรอก <laughs> จริงๆก็เล่น bet แปดก็ได้ครับไม่ว่านะ bet แปด bet สี่เล่น bet เสมอนะครับ เขาได้หมดเลยเอาแต่เอาที่เพื่อนๆชื่นชอบนะครับผม อืมยังนิ่งอยู่สวยงามครับไหลมาอีก สวยงามครับเลื่อนซ้ายต่อครับ ไปเรื่อยๆครับอย่างนี้ scatter ยังไงครับต้องมาแล้วครับจาน ยังนิ่งอยู่ ขอพี่เขียวครับ เขียวไม่เข้าสิบช่องสาม แจ่มแมวเจมาต่อครับ โอ้โหเกินไป เขียวเหนียวซับ อืม เป็นนิ่งๆยังไงไม่รู้ครับผมละเสียวๆมันเลยขึ้น bet ยี่สิบทีอะไรที่แบบถ้ามาทีก็มาหนักๆนะครับจบพันไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับชมพูปิดท้ายให้สองร้อยห้าสิบจบพันสองครับผมโอ้โหสวยงามครับ โอเคครับผมห้าหกหกครับถือว่าได้เรื่องครับผมคงต้องปิดจบเท่านี้นะครับทุนแปดสิบหกนะสำหรับสองทุ่มนิดๆนะครับนะก็ถือว่ามาดีเหมือนกันเลยนะรอบนี้ครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย